อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นวิดีโอแยกย่อย นะครับ เกี่ยวกับ เวิร์กช็อปการทำ Photoshop นะครับ การตกแต่งรูปภาพ แบบง่ายๆให้เป็นมืออาชีพนะครับ เพื่อนำรูปภาพที่ได้นั้นไปวางขายสินค้าในร้านของเรานะครับ ความสำคัญก็คือเราสมมุติว่า สินค้าตัวที่เราขายเนี่ย มันมีคนขายอยู่หลายคนนะครับ แล้วเราก็ใช้รูปภาพจากแหล่งแหล่งเดียว ซึ่งมันก็จะเป็น รูปภาพที่เหมือนกันนะครับ ไม่แตกต่างกัน จะแตกต่างกันตรงด้านราคา ทีนี้ หนึ่งใน กฎของการขายก็คือสร้างความแตกต่างให้กับ ผลิตสินค้าของเรานะครับ วันนี้ผมก็เลยมาสอนวิธีทำ Photoshop นะครับ เพื่อ ตัดดัดแปลงรูปภาพให้แตกต่างจากคนอื่นนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ในตัวอย่างของผมวันนี้ก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟนะครับ ซึ่งก็มีขายมากใน Amazon นะครับ แล้วทีนี้ ในการที่ว่า ถ้าเราอยากได้รูป ที่ ตรงตามกฎของ Amazon ก็คือ หนึ่งพัน หนึ่ง พิกเซลคูณห้าร้อยขึ้นไปเนี่ย แหล่งกำเนิดของรูปภาพเนี่ยมันก็ต้องมีขนาดใหญ่กว่านะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเรามาตกแต่งรูปภาพแล้ว รูปภาพ เรามันจะไม่เสียขนาดหรือเสียความคมชัดของรูปภาพไปนะครับ เดี๋ยวมันดูเว็บตัวอย่างของ Amazon ก่อน นะครับ ผมเข้าไปที่ Coffee Machine อ่าได้มาแล้วครับ ทีนี้เรามามาดูรูปภาพ ที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทำรูปภาพให้ได้ขนาด หนึ่งพันหนึ่ง พิกเซล ขึ้นไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือเราเวลาเราเอาเมาส์มาชี้ตรงรูปภาพเนี่ย มันจะมีการซูมเกิดขึ้นนะครับ มาดูภาพต่อไปครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ขนาดของรูปเนี่ยมันต่ำกว่านี้ มันจะไม่มีการซูมเกิดขึ้นนะครับ อ่าทีนี้พอเห็นภาพแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเข้ามาที่ Photoshop กันเลยครับ ผมเข้าโปรโปรแกรม Photoshop ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ก็ใน ในเวอร์ชั่นของแต่ละคนเนี่ย มันก็อาจจะต่างกันไปแต่ว่า ชื่อของ tool ที่ใช้เนี่ยเหมือนกันครับรูปภาพ tool เหมือนกัน ก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะครับ ลองไปดู ผมเปิดนะครับ รูปที่ผมต้องการจะแก้นะครับ อืม อ้าว เดี๋ยวเจอแล้วครับอ่า อ่าสมมุติว่าสินค้าผมเป็นตัวนี้นะครับ แล้ว ผมจะแถมไอ้เจ้าตัวนี้ลงไปในสินค้าตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สมมุติว่าไอ้ตัวนี้เป็นด้านข้างของเครื่องเจ้าตัวนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ผมจะทำยังไงผมเปิด เมนหลักขึ้นมาก่อนนะครับ ในกรณีที่ สังเกตนะครับ ถ้า สีของวัตถุที่เราต้องการจะคัดลอกเนี่ย มันเป็นสีดำนะครับส่วนพื้นหลังมันเป็นขาวนะครับ เราสามารถใช้เครื่องมือนี้นะครับ Quick Selection Tool นะครับ ผมเลือกไปนะครับ แล้วก็กดไปที่ ตัว Add to Selection นะครับ อ่ามันก็จะมีสองแบบอีกอันนึงเป็น Subtract from Selection นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ผมเลือก Add ก่อนนะครับ ผมลากเลยนะครับ อ่าสังเกตไหมครับตอนนี้ผม ได้เลือกรูป เครื่องทำกาแฟมาแล้ว ง่ายมากถ้าเกิดว่ามัน พื้นหลังกับตัววัตถุนี่มันสีค่อนข้าง ต่างกันนะครับผมมากดตรงนี้ Refine Edge นะครับ Refine Edge ก็คือการทำให้ขอบของเรามีความนุ่มนวลดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับผมเลือกตรงนี้ สักสองนะครับ ทีนี้เราก็ มา นะครับ จากนั้นผมกดโอเค ผมกด Copy นะครับ ง่ายๆนะครับ Ctrl C จากนั้น ผมมาเปิดเอกสารอันใหม่ กด New นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นให้เราตั้งชื่อกับเลือกขนาดของเอกสารนะครับ ผมก็ตั้งเป็น Coffee Machine แล้วกัน นะครับ ขนาดของรูปภาพผมเลือกเป็น หนึ่งพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อย ใช้หน่วยเป็นพิกเซลนะครับ อ พอได้แล้วผมกดโอเค ทีนี้เราได้เอกสารใหม่ขึ้นมาชื่อว่า Coffee Machine นะครับ โดยคอนเซปต์แล้วผมจะเอารูป รูปนี้ มาใส่หน้านี้นะครับ ผม ผมกด Copy รูปภาพด้วย Ctrl C อีกให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ Ctrl C อ่า มันไม่โชว์หรอกครับ <laughs> แต่ว่ามันจะโชว์ตรงนี้ ผมกดวางรูปภาพ Ctrl V นะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ <coughs> ทีนี้ไอ้เจ้าตัวรูปภาพนะมันใหญ่ ทีนี้ผมจะเอา นะครับ ผมจะเอาเจ้า น่าจะเป็นไอ้ กาใส่น้ำร้อนอ่ะแล้วกันที่ทำให้กาแฟมันร้อนนะครับ ผมจะเอาตัวนี้ ผมจะแถมตัวนี้ มาด้วยนะครับ ผมก็เปิดอันนี้มาไว้ก่อน นะครับ จากนั้น ในกรณีนี้นะครับ ก็ ตัววัตถุที่เราต้องการกับพื้นหลังมันค่อนข้าง สีมันตัดกันครับ อย่างเงี้ยเราก็ใช้ไอ้ เครื่องมือตัวนี้นะครับไอ้ Quick Selection Tool นะครับ ผมกดเลยครับ แล้วกดเลือกกดบวกนะครับ เลือกมาอย่างง่ายดายครับ จากนั้นผมมาที่ Refine Edge มาที่ เลือกตรงนี้สักสองพิกเซลอะไรประมาณนี้ มันก็จะโชว์ ผมกด โอเค ผม Copy รูปภาพมาด้วย Ctrl C ครับ จากนั้นผมมาวางรูปภาพไว้ตรงหน้านี้นะครับ อ่า ผมวางได้ละทีเนี้ย เรามาจัดรูปภาพกันครับ ทางฝั่งขวาของตัวเนี้ย ตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกสองอันนะครับ สมมุติว่าผมจะ เคลื่อน ไอตัวเครื่องใหญ่ๆเนี่ยผมก็กด รูป ที่เครื่องใหญ่ๆจากนั้นมาใช้เครื่องมือตัว move move tool นะครับผมดูนะครับผมก็เลื่อนมัน โดยตัว กระติกน้ำร้อนเนี่ยมันไม่เคลื่อนไหวไปไปไหนนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมจะเลื่อนไอตัวกระติกน้ำร้อนผมมากดตรง layer ของมันครับ ผมก็เลื่อน ทีนี้ เราก็แต่งรูปภาพของเราตามจินตนาการได้เลยครับสมมติตรงนี้มันใหญ่ไปใช่ไหม ผมใช้เครื่องมือ อย่อขยายรูปภาพใช่โดยใช้ Ctrl T นะครับ มันจะ ขึ้น Active มาว่าเป็นตัวกรอบข้างๆเนี่ย ให้เรา ขยายขึ้นขยายลงได้นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้ ทีนี้ผมจะขยายลง แต่ถ้า จะให้มันสมมาตรกันผมจะใช้กดปุ่มชิปชิปค้างนะครับที่คีย์บอร์ดจากนั้นผมก็เลื่อนขึ้นลง รูปภาพที่ได้มันจะเป็นรูปภาพแบบ ขยายขึ้นขยายลงแบบสมมาตรกันนะครับดูนะครับ ผมได้มาละ ผมกด enter ผมเลื่อนมา จากนั้นผมจะมา ตกแต่งเจ้ากาน้ำร้อนนี้กัน ผมเหมือนเดิมกด Ctrl T นะครับ Ctrl T เสร็จอ่าผมก็ถ้า ถ้าเกิดว่าผมเวลาผมขยายรูปหรือลดรูปภาพโดยไม่กดชิปมันจะเป็นยังไงครับมันจะ เป็นอย่างนี้ครับ มันจะไม่สมมาตรนะครับอ่า เห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ผม cancel ไปก่อนผมกด Ctrl T ใหม่นะครับ เวลาผมจะขยายผมก็กดชิปชิปชิปค้างไว้จากนั้นเราก็เอาเมาส์มาชี้ให้มัน Active ตรงนี้นะครับ อ่า ปึ๊บเสร็จผมกด Enter นะครับ นี่มาตกแต่งนิดหน่อย ทีนี้ เราก็จะได้ รูปภาพที่แตกต่างจากร้านอื่นนะครับโดยมีเครื่องชงกาแฟแล้วก็ แถมกาน้ำร้อนมาด้วยนะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยถ้าเรานำไปวางในร้านค้าของเรา คือลูกค้าเขารู้เลยว่าอ่าเขาซื้อเครื่องนี้แล้วมันต้องแถมนี้ด้วยอ่าครับ คุณก็อาจจะใส่อ่า เทคลงไป นะครับผมก็สมมุตินะครับ ผมมาที่เครื่องหมายตรงนี้ Horis อ่า Type ทู นะครับอ่า ปึ๊บ ผมเขียนว่าอ่า ฟรี นะครับผมขยายนิดนึง อ่า ได้แล้วจากนั้นผมก็มาอย่างเงี้ยขยับมา ดูมันชิดๆไปใช่ไหมครับผมก็ขยับมาอ่าลดขนาดมันนิดนึง เป็นอันว่า เสร็จแล้วครับสำหรับรูป การตกแต่งรูปภาพแบบง่ายๆนะครับอ่าแค่นี้ คุณก็จะได้รูปภาพที่ว่า บอกเล่า บอกคือลูกค้าเห็นปุ๊บลูกค้ารู้เลยว่าอ่ามัน ซื้อเครื่องนี้แถมไอตัวกระติกน้ำร้อนแล้วก็ รูปที่ได้จะเป็นรูปที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับโดยเราก็มานั่งคิดเอะคิดว่าเราจะจัดองค์ประกอบภาพแบบไหนนะครับ ทีนี้ในขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำไปใช้งานนะครับ ผมกด Ctrl Alternate Shift นะครับแล้วก็ S นะครับกดพร้อมกันนะครับ Ctrl นะครับ Alternate Shift S นะครับ ในเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นการเซฟรูปเพื่อนำไปใช้งานในเว็บไซต์นะครับ ผม มาที่ตัวข้างบนก่อนนะครับผมเลือก JPEG นะครับ JPEG High นะครับไฟล์จะเป็นไฟล์ทั่วไปนี่แหละครับ Quality จัดไปเต็มๆเลยครับ ขนาดรูปภาพนะครับ หนึ่งพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อย คือตรงนี้มันจะ เปลี่ยนข้างบนข้างล่างมันก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับ คือมันจะ เปลี่ยนเพิ่มลดขนาดแบบสมมาตรกันนะครับอ่านี้กด เซฟนะครับอ่า เดี๋ยว ผมก็เราก็เลือก ตำแหน่งที่เราจะเซฟไปนะครับ ก็ในโฟลเดอร์นี้นะครับจากนั้นผมก็เลือกโฟลเดอร์โฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ครับ เราได้ รูปที่หนึ่งครับ ทีนี้ work เราก็มาดูต่อไปครับเราจะทำสามรูปใช่ไหมครับวันนี้ ผมเปิดรูปขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งรูปรูปนี้ เพื่อที่จะโชว์ด้านข้างของตัวสินค้านะครับ ผม เริ่มเลยนะครับรูปที่สองผมเริ่มมาที่ยังไงครับใช้เครื่องมือไหน Quick Selection Tool ครับ กดไปที่บวกนะครับ เลือกไปที่วัตถุที่เราต้องการ Copy นะครับ อ่าอย่างเงี้ย ในกรณีที่เป็นอย่างนี้นะครับสังเกตนะครับตรงนี้ ผมกด Ctrl บวกเพื่อซูมภาพเข้ามานะครับจากนั้นกด Space Bar นะครับมันไอตรงเมาส์เป็นรูปมือแล้วก็ คลิกซ้ายแล้วก็เลื่อนภาพมานะครับอ่า จะสังเกตว่าตรงนี้มันเป็นสีขาวมันกลืนกันผม ถ้าใช้เครื่องมือตัวนี้ผมไม่สามารถ เลือกมาได้หมดนะครับมันก็จะ มันไม่โดนขอบของภาพมันจะเลยไปนะครับในตัวอย่างนี้ เราจะใช้อีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ ผม cancel ไปก่อนนะครับ กดคลิกขวาแล้วก็ deselect deselect นะครับ ผมใช้เครื่องมือ Pen Tool นะครับ เครื่องมือ Pen Tool ก็จะการใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งก็ ใช้งานง่ายเสียเวลานิดหน่อยครับ ผมขยายรูปภาพขึ้นมานะครับเพื่อที่ให้เราเห็นขอบนะครับ กด Space Bar เป็นรูปมือคลิกซ้ายเลื่อนรูปเลยนะครับผมเริ่มเริ่มที่ ขอบใดขอบหนึ่งของรูปภาพนะครับผมก็เลื่อนเลือกมาตรงนี้ คลิกซ้ายไปที่จุดแรกนะครับ จากนั้นเราก็ คลิกต่อมามันก็จะเป็นเส้นออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไปตามขอบของรูปนะครับ โดยใช้กด Space Bar เป็นตัวช่วยนะครับ เลื่อนไปนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆวิธีนี้ก็จะใช้เวลานิดนึง แต่ก็ไม่นานเกินหรอกครับ ทีนี้มาดูตรงนี้จะสังเกตว่า มันจะมีพื้นขอบขาวอยู่นะครับ ผมก็ไล่ไป ผมไล่สบายแล้วครับ นะครับ พอจะมาถึงบรรจบกันนะครับ เราผมก็ใช้เมาส์เนี่ยคลิกมาตรงนี้ จุดสังเกตนะครับ มันจะเป็นวงกลมแสดงว่าครบลูปของรูปภาพ ครบลูปของของเส้นมันนะครับ ปึ๊บนะครับ จากนั้นนะครับผมเรามาดูภาพรวมรูปภาพก่อน Control ลบเพื่อซูมเอานะครับ คลิกขวานะครับ จากนั้นเลือก make selection นะครับ ในหัวข้อนี้อ่า face Feather Radius ก็คือการทำให้รูปภาพมันขอบรูปภาพเนี่ยให้มันเนียนนะครับ ผมเลือกสักห้าพิกเซลนะครับ กดโอเคปึ๊บนะครับ ผม Copy รูปภาพนะครับ Ctrl C นะครับ จากนั้นเปิดเอกสารใหม่ขึ้นมานะครับ เราเลือกที่ หนึ่งพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อย เหมือนเดิมนะครับ กดโอเคครับ ผมวางรูปที่เราทำเมื่อกี้ลงนะครับ Ctrl V นะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ ผมเลื่อนมาทางนี้ก่อน จากนั้น อ่า เราจะเอารูปนี้เข้ามาด้วยเพื่อว่าให้มัน เห็นด้านหน้าด้วย ด้านข้างด้วยครับ ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะออกแบบดีไซน์ การวางของเราเพื่อให้มันดูสวยงาม น่า น่าซื้อ น่าคลิกเข้าไปดูสินค้านะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในแบบการออกแบบของแต่ละคนเลยครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิด เรามีตัวช่วยโดย Photoshop แล้วเนี่ยมันก็ มันสามารถทำให้เป็นอย่างที่ใจเราต้องการได้นะครับ นี้ผมมาวางรูปเมื่อกี้ลงตรงนี้ อ้าวไม่ใช่นะครับ เอาใหม่ครับ อืม อ๋อ รูปนี้ไม่ใช่เนี่ยเราผม delete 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 ทิ้งก่อนนะครับ กดที่ตรงนี้แล้วก็ กด delete นะครับ อ่า ออกแล้ว อ่า กด ผมกด Ctrl C เดี๋ยวดูก่อนทำไมมันวางถึงไม่ได้ อ่า มาแล้วครับ Ctrl C แล้ว Ctrl V นะครับ อ่า ผม ทำรูปให้มันสวยงาม กดอะไรนะครับ Ctrl T นะครับ ย่อขยายในขณะที่เราจะ เลื่อนรูปขยายรูปขึ้นหรือลงให้กดชิปด้วยนะครับ อ่า มันจะได้สมมาตรกัน นะครับ สมมุติอย่างนี้นะครับ สมมติว่าตรงนี้จะเป็นด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ผมก็มาย่อ เลือกที่ layer ตัวเครื่องนะครับ มันจะมีรูปอยู่นะครับ แล้วก็กด ย่อขยายรูปภาพนะครับ Ctrl T นะครับ กดชิปค้างไว้ แล้วก็ย่อลงนะครับ อ่า เราก็อาจจะดูนะฮะ เห็นไหมครับ สมมุตินะครับตรงนี้ ทีนี้เราจะทำให้มันมาอยู่ตรงกลางหน้ากระดาษ เราทำอย่างนี้ครับ ผมกด Ctrl นะครับ เลือก layer ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ layer ที่สอง กด Move Tool นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาเลยครับ อ่า ได้แล้วครับ ทีนี้เรามาเราผมจะเพิ่มของแถมลงไปด้วย ยังไงครับ ผมมาที่ตรงนี้ Ctrl C ก่อนนะครับ อ่าไม่ใช่ครับ ถ้าเราทำผิดขั้นตอนก็ Ctrl Z นะครับ อ่า Ctrl Z คือการย้อนกลับไป ก่อนหน้านี้หนึ่งครั้ง อืม มาตรงนี้ก่อน ผมมาเลือกตรงนี้ อ่า วางแล้วนะครับ ทีนี้มันไม่สมมาตรกันใช่ไหมครับ ไอตัวนี้มันใหญ่กว่าเครื่อง ผมก็ ย่อขยายโดยใช้ Ctrl T นะครับ อ่า กด Shift อ่า ให้ดูตามนั่นเอานะครับ เรียบร้อยครับ ในภาพนี้ก็จะเป็นในหนึ่งภาพเนี่ยสามารถโชว์ โชว์ความโชว์เครื่องได้หมดเลยครับ อย่างภาพด้านหน้า ภาพด้านข้างพร้อมของแถมนะครับ ซึ่ง ไอในการออกแบบรูปภาพเนี่ยคุณก็ออกแบบตามใจของเราเลยนะครับ เราอยากให้มันเป็นแบบไหนมีการโชว์อะไรมากกว่านี้ อะไรก็แล้วแต่สำหรับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำไปใช้งานเหมือนเดิมนะครับ มีอยู่สองแบบนะครับ ถ้าผมมาตรงนี้กดไฟล์นะครับ ผม save for เลือก save for web นะครับ อย่างนี้ นะครับ หรือจะใช้ คีย์ลัดก็จะเป็น alternate shift control S นะครับ save เหมือนกันครับ กดปึ๊บ ปึ๊บนะครับ เลือก ได้แล้วนะครับ เราก็นำภาพของเราเนี่ยไปใช้ใน ร้านค้าของเรานะครับ สำหรับวันนี้ในวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้วิดีโอต่อไปจะเป็น เวิร์กช็อปการนำการหาสินค้าขายดี การหา keyword และการนำ keyword มา ลงในตัว description เพื่อให้ สินค้าของเราติด หน้าแรกๆนะครับ และ keyword ของเรา index ทุกคำนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ